สวัสดีค่ะ เราอยู่ในช่วงมรมามูนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องการสักลายมือ พันที่เรามาสัก ถ้าเราสักแล้วเราไม่ทำมาหากิน เราก็จะไม่รวย แต่ถ้าเราขยันทำมาหากิน เราก็จะ รวย
ท่านจุดธูปไหว้ปู่ฤาษีเพชรฉลูกันใช้ธูปห้าดอกไหว้ได้เลยนะครับ เมื่อท่านไหว้เสร็จ ท่านไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองมาท่านละหนึ่งชุดซึ่งมีขายที่ร้านขายข้าวในวัดนะครับ
วันนี้เราอยู่วัดทับยายเชียง โดยหลวงพ่อขวัญ
อันดับแรกท่านจุดธูปไหว้ปู่ไหว้นะครับ
ขึ้นชื่อเรื่องการสักลายมือนะคะ
เมื่อท่านไหว้เสร็จท่านก็ไปซื้อดอกไม้ทอง
เราก็สักกันเสร็จแล้ว
ที่ร้านขายข้าวในวัดนะครับหนึ่งท่านต่อหนึ่งชุดนะครับจากนั้นท่านก็มารับจานคิวเข้าห้องสักได้เลย
ชืบ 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 รอคิวรอหลวงพ่อ ลงลงคาถาให้ค่ะ นี่ ที่มาติดมงคลนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่รับคาถาเสร็จแล้ว เราก็จะมาถวายบายศรีกันตรงนี้นะคะ ที่หน้าพระฤาษี หน้ากุฏิของพระอาจารย์
ได้แต่ไม่เข้าในนะ อ๋อข้างในเข้าได้มอน
นี่นะคะ เราก็ได้สักกันเรียบร้อยแล้ว ก็อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เรียกอะไรนะ มหายันมหาหลงไหล ทั้งสองอันเลยเนาะ นี่ก็จะเป็นดอกพิกุล ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหงถามหา ซึ่งเราค้าขายเนาะ เราก็จะมามูกัน
ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องลายสักกันเนาะว่าแต่ละลายเนี่ยมันมีความหมายอะไรเนาะ อย่างแรกเลยคือเป็นดอกพิกุล พระอาจารย์ขวัญก็จะสักดอกพิกุลให้ อันนี้คือแม่มอนไปครั้งแรกก็จะได้สี่จุดแบบนี้ นะคะ ทีแรกที่ตั้งใจไปคืออยากได้ดอกพิกุลกับเส้นวาสนา เสร็จแล้วพอไปปุ๊บลูกศิษย์พระอาจารย์บอกว่าเห็นว่าเราค้าขายก็เลย สักดอกพิกุลก่อน แล้วก็จะมียัน ยันมหาหลงไหลเมตตามหานิยม นะคะสองจุดนี้จะ เหมือนกัน อันนี้ก็เทวดาเขาเรียกว่าเทวดาถามถึงคือเวลาเราไปไหนก็จะมีแต่คนพูดถึงเมตตามหานิยมเนาะ ค่ะ แล้วลูกศิษย์บอกว่าการที่เราสักดอกพิกุลเนี่ย แล้วเราจะเอาเส้นวาสนาเลยอะทำไม่ได้ถ้าเราต้องการเส้นวาสนาจะต้องมาภายหลังหลังจากที่สักดอกพิกุลแล้วสำเร็จ ถึงจะมาสักเส้นวาสนาอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นเส้นที่พระอาจารย์ขวัญได้ชี้ไปให้ว่าคราวหน้าถ้ามาก็จะสักแบบนี้ เส้นจริงๆเป็นจริงๆแม่มอนอะมีเอ่อเส้นวาสนาอยู่แล้วแต่คือมันไม่ชัดแล้วก็ไม่ยาวถ้าจะสักให้มาสักกับพระอาจารย์ในภายหน้าก็คืออาจารย์ก็เลยลากลากยาวมาถึงนี่ให้แล้วตรงนี้ก็จะขึ้นไปตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ อย่างเงี้ยค่ะสองเส้นเพราะฉะนั้นการสักลายมือเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับ ลูกศิษย์ของพระอาจารย์เนาะว่าเราทำอาชีพอะไร นะคะส่วนแม่มอนเนี่ยอาชีพค้าขาย ท่านก็จะให้สักดอกพิกุลเมตตามหานิยมยันมหาหลงไหล เทวดาถามถึง แบบนี้นะคะซึ่งการสักแบบนี้ ก็จะมีข้อห้ามอยู่เนาะก็แบบว่าถ้าเราได้สักสาลิกานะคะ ห้ามกินปลาตะเพียนห้ามรอดราวตากผ้า ห้ามรอดไม้ค้ำต้นกล้วย ห้ามผิดลูกผิดเมีย ห้ามไปข้ามสะพานหัวเดียว ห้ามลบหลู่พ่อแม่อะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นแบบข้อห้ามแบบพื้นฐานอีกอย่างหนึ่งคือห้ามถ่มน้ำลายลงในโถส้วม เนาะอันนี้ก็คือข้อห้าม เสร็จแล้วก็จะมีการสักนิ้วเพชรสำหรับคนที่เป็นข้าราชการก็จะสักนิ้วเพชรจุดนี้อย่างที่ สามีแม่มอน สักไปวันนี้เนาะเพราะว่าสามีเป็นข้าราชการเนาะเขาก็จะ สามารถสั่งงานชี้นิ้วบริวารอะไรพวกนี้ ก็จะประสบผลสำเร็จเนาะมีอำนาจบารมี ค่ะส่วนขั้นตอนการเอ่อที่แม่มอนไปสักกับลูกศิษย์ของพระอาจารย์เสร็จแล้วเนี่ยนะคะทางวัดก็จะให้เราไปบูชาบายสีนะคะเนี่ยบายสีแบบนี้ นะคะ คนละหนึ่งคู่ ซึ่งทางวัดก็มีจำหน่ายให้นะคะ ให้เราไปบูชาบายสี หนึ่งคู่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เนาะก็คนละหนึ่งคู่แล้วก็ถือเข้าไปรอพระอาจารย์ นอกจากบายสีแล้ว เรายังมีเอ่อดอกไม้หนึ่งชุด ที่ทางวัดเขาก็ให้บริการเราเหมือนกันที่ร้านค้านะคะ ชุดละสี่สิบห้าใส่จาน ใส่จานรองดอกไม้สี่สิบห้าไว้แล้วก็ถือบายสีไปคนละหนึ่งคู่ แล้ว เราก็รอเข้าคิวไปหาพระอาจารย์เพื่อให้พระอาจารย์ขวัญนั้นนะคะ ลงคาถาให้ทุกๆคน โดยพระอาจารย์ก็จะให้เราแปะแผ่นทอง มือซ้ายหนึ่งแผ่น มือขวาหนึ่งแผ่น แล้วแปะไปที่หน้าผากหนึ่งแผ่น แล้วพระอาจารย์ก็จะใช้เอ่อเทียนเนาะจุ่มน้ำมัน แล้วก็ไล่คาถาให้กับยันที่เราสักไปทุกๆคนอย่างใกล้ชิด แล้วก็จะลงคาถาให้ หนักหน้าทองให้นะคะ แบบเนี้ยทำให้เราแบบว่ามีขวัญและกำลังใจในการค้าขายนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะถ้าเราสักแล้วเราไม่ทำมาหากิน เราก็จะไม่รวย แต่ถ้าเราขยันทำมาหากิน เราก็จะ รวย ค่ะภายในวัดนะคะก็จะมีเออ เรียกว่า ของบูชาวัตถุมงคล ซึ่งทางวัดเนี่ยเขาก็จะมีการทำเอ่อทอดกฐินปีละครั้ง เสร็จแล้วก็จะมีวัตถุมงคลมาจำหน่ายให้กับลูกศิษย์วัดลูกศิษย์ลูกหา เยอะแยะมากมายอย่างที่ภาพที่แม่หมอนถ่ายมาให้เนาะแต่วันนี้แม่หมอนได้มีโอกาสไปที่วัด ก็เลยได้บูชาสติกเกอร์นะคะสติกเกอร์เพื่อจะมาแปะรถก็ได้ แปะร้านค้าก็ได้ใส่กรอบโชว์ที่ร้านค้านะคะ เพื่อเรียกทรัพย์เรียกลูกค้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์รุ่น ฮอตสุดปีหกสามนะคะ ซึ่งปีหนึ่งเขาจะทำเป็นครั้งเดียวช่วงช่วงทอดกฐินเนาะ ใช่ เนี่ยค่ะวัตถุมงคลก็จะมีมากมาย แต่ส่วนคนที่ไปสักลายมือนะคะ พระอาจารย์ก็จะแจกสติกเกอร์แบบนี้มาทุกคนทุกคนเลยที่เข้าไปลงคาถากับพระอาจารย์ก็จะแจกสติกเกอร์แบบนี้นะคะ เพื่อให้เราไปแปะ โทรศัพท์เวลาพกพาไปไหนเงินเข้าเงินออกเราก็จะแปะตัวนี้ไว้เพื่อเรียกทรัพย์เนาะสิ่งที่ต้องเตรียมไปนะคะ ในการสักยันต์พระอาจารย์ขวัญนะคะ มีดังนี้เลย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปี หกหก นี้เราไม่ต้องจองคิวกันค้างคืนข้ามวันเหมือนปี หกสี่ หกห้า แล้วนะคะ เราสามารถมาลงทะเบียนด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถรอสักได้เลยในวันที่เราลงทะเบียนนะคะ ปี หกหก ก็เหมือนกับเปิดประเทศแล้วเนาะ ก็คนก็จะทยอยกันมาแบบ ไม่ต้องค้างคืน ไม่ต้องแบบคิวแน่นเหมือนเมื่อก่อนเนาะ วันนี้แม่มอนก็ได้เจอเซเลบท่านหนึ่ง นะคะ นี่ภาพนี้เลย นะคะ ก็ได้แบบเจอพี่เต๋อเชิญยิ้มนะคะ ถ้าเป็นคนยุคเก่าๆก็จะรู้จัก <laughs> พี่เขาเป็นอย่างดีนะคะว่าเป็นตลกที่มีเอกลักษณ์นะขนาด เขาเป็นเซเลบเขายังต้องมาสักลายมือกับพระอาจารย์ขวัญเลย พี่แกบอกเราว่าเออถ่ายรูปกับผมสักภาพไหม เพราะว่าเรามีเออ พระอาจารย์คนเดียวกัน เราเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ขวัญเหมือนกัน ก็เลยได้ถ่ายรูปคู่มาให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็แม่มอนมามูวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่รับชมช่องของ แม่มอนในวันนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่น้อยก็มากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ